อันนี้เขาเรียกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เราเอาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ไปได้นะ
จี ซี มอบห้องแลบวิทยาศาสตร์ให้กับโรงเรียนจังหวัดระยอง
ให้กับน้องๆระดับประถมศึกษาในจังหวัดระยองของเรานะคะ
เพื่อเปิดโอกาสทางด้านการศึกษาให้นักเรียนได้เรียนรู้ห้องวิทยาศาสตร์
ในจังหวัดระยองนะคะมาประกวดแฟชั่นชุดรีไซเคิล
ภายใต้ห้องเรียน Fun Science Lab
กันค่ะซึ่งน้องๆนะคะแต่ละโรงเรียนค่ะก็นำชุดรีไซเคิลซึ่งน่ารักมากๆแล้วก็เต็มไปด้วย นะคะ หลังน้องๆได้เลยนะคะที่หนึ่งแล้วก็สองค่ะ ยายชาค่ะ นะคะแล้วก็มีวัสดุรีไซเคิลอีกหลายอย่างเลยนะคะ วัดประชุมมิตรบำรุงค่ะ ค่ะ และลำดับข้าวหมูร่วมกันค่ะเดี๋ยวเชิญสเต็ปขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตมาพิเศษสำหรับงานนี้โดย
สีแดง ว้าวเป็นไปได้ไงอ่ะอ๋อแบบนี้เองแล้วพี่เอกเนี่ยไหนอ่ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ ว้าวเป็นไปได้ไงอ่ะ ของเหลวสีสวยในขวดแบบนี้นี่เอง
Fun Science Lab ได้รับการออกแบบด้วยแนวคิดเป็น Active Learning นะครับ ตามแนวทางของ Chemistry for Better Living ของ จี ซี เรานะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ผสานกับความสนุกสนาน ความคิดสร้างสรรค์และก็นวัตกรรมสมัยใหม่ ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการที่ต่อยอดความรู้ความศึกษา
ใจแน่วแน่ของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการที่จะให้ความสำคัญในการพัฒนาเยาวชนสำหรับห้องเรียนแห่งนี้ทางคณะได้ให้ความร่วมมือในการออกแบบ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้
ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชนชาวหนองแฟบ เพื่อส่งเสริมให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ ด้วยรูปแบบและแนวคิด Active Learning
ขอบคุณชั้นนำระดับหนึ่งของประเทศอย่างคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ดิฉันเชื่อว่า สูตรต่างๆความรู้วิวัฒนาการต่างๆไม่ได้จบที่ต่างประเทศอย่างเดียว
ภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะเริ่มพิธีเปิดค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เตรียมความพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือนะคะสำหรับการเปิดห้องเรียนวิทยาศาสตร์เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะให้กับนัก Science Lab ค่ะขอเชิญทีมงานได้เลย
จังหวัดระยองค่ะ เดี๋ยวเชิญทีมงาน เดี๋ยวเชิญ ค่ะและสำหรับก็จะขอเรียนเชิญค่ะท่าน
แบบนี้นะเด็กๆสมัยนี้สุดยอดมาก
ทำไมมีคนเดียว คนนี้มา